สวัสดีครับผมวอลครับสวัสดีครับผมยีดครับครับผมถ้าเราย้อนเวลากลับไปตอนนี้เรายังไม่รู้จักกันเราจะใช้มุกอะไรจีบคนคนนั้นจะมีคีย์เวิร์ดมาให้ว่าจะเป็นคําที่เกี่ยวกับอะไรแล้วก็ค่อยเอาคํานั้นมาแต่งเป็นมุกหนึ่งมุกใช่ครับวเวลาเนี่ยเราจะย้อนกลับไปประมาณ1,500ปีที่แล้วรู้จักกันนานขนาดเลย mm hmm. ไม่ยุคตั้งแต่เอทีเล็กตัวแค่นี้จนใช่ป่ะอ๋อไอนี่เราเป็น เออไี่ไปเอาแกะไข่มันออกมาแล้วออกมาตั้งชื่อไอ้จ้อยแล้่าไอ้เล็กตัวแค่นี้เฮ้ยตัวตอนนี้โอ้กลายเป็นฟอสซิลอยู่ที่เมกาู่นที่ไอ้จ้อยโอ้ยไอ้นั่นตัวนั้นโตแล้ยากอยู่นะผมได้ผมได้คุณเห็นท้องฟ้านั้นหรอเห็นครับผมไม่เห็นไงคุเห็นได่ไงก็มันจะรู้ไปที่มากไงตอนเราเล่นคุณเห็นท้องฟ้านั้นหรอใหญ่ขนาดนี้ เ,เขียนคำว่ารักไม่พอเลยพึ่งเหรอเฮ้ยพึ่งเฮ้ยพ,พึ่งอะไรพรึ่งรู้ว่ารักอันนาอ่าหนาวนี้กอดใครหนาวไหมกอดกันเออทะเลสยามมันเพลง <laughs> <laughs> ระหว่างทะเลกับภูเขาอะเลือกอะไรทะเล ดีเลยอย่างน้อยเธอก็ไม่ได้เลือกเขาเฮ้ย <Hey! S 2> นั่นแหละเรียกว่าต้นไม้อ uh ่าฮะแล้วเนี้ยรักไม้เลยลักไม้ไมลักมา้า <c oughs> คนอย่างคุณเนะี้ยไม่ควรจะเป็นน้องผมหรอกแล้วควรเป็นอะไรคนระับควรจะเป็นแฟนมากกว่า <c oughs> มานึงก็ปูอีกแล้วซัดเลยอักถือว่าผ่านไม่อยากจับแล้วมือถือเฮ้ยแต่ขอจับมือเธอได้ไหมฮ้อรู้เปล่าปิ่นโตมีกี่ชั้นไม่รู้อ่ะหกเจ็หรอไม่รู้กี่6กเจชั้นก็ได้แต่ที่แน่ๆชั้นรักเธอเลอ้ยอะไร ทำตามที่บอกแล้วเธอจำได้ใช่ไหมที่อยากใี้เธอวันไววแต่งเพลงที่เธอสึกเพลงทำตามที่บอกแล้วฝากไปหาสิ่งแผลนี้เองหากว่าเธอรับรักก็แค่ร้องเพลงนี้ขึ้นฉันสิ